ต้องบอกเลยว่าข้างบ้านด่าแน่นอนนะครับผม สวัสดีครับผมผมจากริมเลซูเปอร์ไบค์นะครับผมวันนี้มากับตัวท็อปค่ายยามาฮ่านะครับ คันนี้ไปซื้อรถเองมากับมือเลย เลยนะ เป็น Yamaha อาร์ วัน รถปี สองพันยี่สิบ นะ ก็คือเป็นโฉมนกฮูกและโฉมล่าสุดที่ทาง Yamaha ทำ อาร์ วัน ตัวนี้ออกมานะ คันนี้เป็นรถเจ้าของมือเดียว แล้วก็เล่ม book คู่มือครบนะครับ มีของแต่งหลายอย่างอยู่ไล่มาดูข้างล่างเลยนะครับ อันดับแรกก็จะเป็นยางที่เปลี่ยนเป็นยางสายฟ้าตัวใหม่ละเป็นตัว วี โฟร์ นะครับ คาร์บอนหน้ากันโคลงหน้า อาร์ พี เอ็ม นะครับ แล้วก็สายถักเบรกแต่งนะครับ สายถักตัวเนี้ยต้องถามว่าข้อดีก็คือเวลาเราใช้ในสนามแข่งอะเราเบรกหนักๆอะมันจะไม่ปูดไม่บวม ถ้าเป็นสายเดิมโรงงานบางทีเขาให้มาเป็นสายยางใช่ปะแล้วเวลาเราเบรกหนักๆ แล้วความร้อนของน้ำมันเบรกด้วยมันจะทำให้สายเบรกบวมป่องออกมาได้นะ แต่นี่เขาใส่ของแต่งมาแล้ว แล้วก็มีกันหม้อน้ำนะ ก็คือบังไม่ให้มีเศษหินเศษอะไรดีดเข้าไปโขกหม้อน้ำแตกได้เวลาเราออกทริปนะครับ โอเค ถัดมาด้านบนเป็นปั๊มบนเกลสปีดแน่หล่อเลย มีหมุดทองปรับระดับได้ด้วยนะ แล้วก็มีกันล้มฮีโวเทค มีคาร์บอนครอบโครง คาร์บอนครอบถัง เป็นทรงโหนกด้วยนะ ทรงโหนกแหลมๆเลย แล้วก็เกียร์โยงกิเลส แล้วก็สายถักหลังครับ ยี่ห้อเฮล ด้านบนจะเป็นเป็นเบาะฟองน้ำนะครับ เบาะเจล อ่า เป็นเบาะเจลของยี่ห้อเลสไลน์นะครับ เบาะคนซ้อนก็มีให้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่เจลนะ เป็นของคนขับจะเป็นเบาะเจล ส่วนท่ออันนี้ผมจัดทรงใส่เล่นเป็น Akrapovic ทรงกรวยนะครับ เดี๋ยวผมเอาอีกใบมาให้ดู ซึ่งจริงตอนซื้อมามันเป็นทรงปลายดาบ แต่ว่าผมเบื่อปลายดาบ ปลายดาบเสียงมันไม่โหด ผมเลยเอาอาคาทรงกรวยมาใส่ให้ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอามาให้ดู นี่เลยครับผมเดิมทีมันมากับปลายทรงกลวยครับ เป็นท่อแท้ไทเทเนียมโคตรเบานะครับผม ถ้าทำหลุดมือมานี่เสียตังค์แน่นอนนะฮะ อันนี้ก็เป็นของแท้เลยนะครับ เลเซอร์เลเซอร์ครบ แต่อันเนี้ยคือผมใส่เล่นทรงแบบ จี พี อ่ะ ชอบแบบลั่นๆ จี พี ลั่นๆ ก็ต้องแบบว่าปลายกรวยแบบนี้นะ ส่วนอันนี้มันผู้ดีไปหน่อย แต่ก็มีให้นะ ถ้าลูกค้าซื้อไปผมก็จะแถมปลายดาบให้ไปด้วยนะครับผม ด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อย่างที่บอกว่ามีมีการล้ม มียก Spoon นะครับ เกียร์โยงนะครับนะมาดูหน้าไมล์นะครับ หน้าไมล์คันนี้เลขไมล์อยู่หมื่นกว่า แล้วก็รถคันนี้จะมีระบบ ไอ เอ็ม ยู หกแกนนะครับ ซึ่งจะรู้หมดเลยว่ารถเราหน้าทิ่ม ตูดโด่ง หรือเอียงซ้ายเอียงขวาความเร็วเท่าไหร่นะครับ แล้วผมชอบอย่างหนึ่งก็คือเวลาเรากำเบรกอ่ะ มันจะขึ้นบทเลยว่าเลเวลที่เรากำเบรกอ่ะกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ พอเลเวลกี่เปอร์เซ็นต์ปุ๊บมันจะทำให้เรารู้ว่าอย่างคนที่ขี่รถสนามอ่ะเขาก็จะรู้ว่าโค้งแบบเนี้ยต้องใช้เบรกเท่าไหร่ มันจะช่วยในการคำนวณเวลาเราขี่รถสนามเพื่อให้ได้เวลาที่ดีที่สุดนะครับผม ส่วนฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายก้านคลัตช์นะครับ เป็นก้าน ซี อาร์ จี แท้นะครับ สามารถปรับระดับสูงต่ำของคลัตช์ได้จากก้านเลยนะครับ มีชิวหน้า แล้วก็มีอุดกระจกแต่งนะครับผม อาร์ วัน คันนี้นะครับ รถผลิตปี สิบเก้า จดปี ยี่สิบ คันนี้ขายอยู่ที่ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับเพื่อนๆ สี่สี่เก้า คันนี้เรื่องอย่างที่บอกว่ารถดี รถสวย แล้วก็ไปซื้อเองกับมือที่บ้านลูกค้านะ เขาก็น่ารักอ่ะ เขาก็อยากขาย แล้วก็ซื้อมาเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ก่อนส่งมอบนะครับ คันนี้ อาร์ วัน ปี สิบเก้า โฉมนกฮูกแล้วนะครับผม สำหรับคันนี้ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปขี่ให้ดูอีกทีนึง เพราะว่าผมชอบมาก วันก่อนเอาไปขี่โคตรมันเลยแม่งแรงชิบหาย แล้วเสียงท่อแบบนี้แม่งแป้นแม่นแม่น ถ้าคนที่ชอบก็คือชอบอะถ้าคนไม่ชอบคุณไปหาท่อเดิมใส่นะ ไม่ก็ใส่ปลายดาบก็ได้มันอาจจะเงียบขึ้นหน่อย โอเคสำหรับวันนี้พวกผมจากริมเลซูไบนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บุญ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 